คุณผู้ชมครับช่วงสรรหามาเล่าแหม
ดิฉันตื่นเต้น
นี่คือเราใส่สีเขียวมา
สีเขียวมารับกับมะขามสีแดงคุณผู้ชม
<laughs>
คือนึกไม่ออกเลยว่ามะขามแดงเป็นยังไงวันนี้ได้เห็นโอ้โหแดงจริงๆคุณผู้ชม
ครับ เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมองเห็นน้ำแบบนี้คุณผู้ชมจะนึกไปถึงพวกน้ำทับทิม
ค่ะ นี่ คุณผู้ชม นี่คือมะขามสีแดง
เนี่ย
และนี่คือมะขามปกติเห็นไหมว่ามันสีมันต่างกันเลย
ใช่นะฮะ
มะขามปกติคือสีในมือนะ อันนี้คือแดงแดงแป้นแดงเหมือนทับทิมเลยคุณผู้ผา
นี่ ถูกต้องเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามะขามพันธุ์นี้เนี่ย
ค่ะ
มาเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับนี่เลยเราอยู่กับมะขามแดงตะพันหินกับสวนบุญนำนะครับและเราก็จะมาพูดคุยกับสองท่านนะครับกับพี่บุญนำและก็พี่หมีครับสวัสดีครับ
ใช่แล้ว ขอเสียงปรบมือค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หมีข้างน้องอ้อมเลยพี่
เชิญครับผม
ค่ะ
บุญนำข้างน้องอ้อมเลยนะคะ
เริ่มต้นก่อนเลยแล้วกันผมต้องถามถึงสายพันธุ์ก่อนสายพันธุ์นำมายังไงนำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเชิญฮะ
สายพันธุ์
คือสายพันธุ์นี้ได้มาจากเพื่อนกัลยาณมิตรค่ะ
ครับผม
จากจังหวัดสุพรรณ
สุพรรณบุรี
อ๋
ค่ะ
นานแล้วหรือยัง
อ
ก็
ครับที่ได้มา
นำมาปลูกไว้ในสวนก็8 ปีค่ะ
โอ้โห
8 ปีถึงออกผลผลิตใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะออกมานานแล้วค่ะแต่ไม่เคยได้เอามารับประทานเพราะโดยปกติเป็นคนไม่ทานเปรี้ยว
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
นี่ตอนเราได้กล้าพันธุ์เนี่ยได้ประมาณต้นเท่าไหร่ที่เราได้
พอ
ต้นที่ได้กล้าพันธุ์มาจากเพื่อนเนี่ยนะคะก็
มา
ประมาณเมตร20
เมตร 20
ไม่20
ค่ะ 2,500 บาท
คือประมาณนี้
เกือบเท่าตัวดิฉัน
2,500 บาท
โอ้
ค่ะซื้อจาก
คุณ
โหราคาสูง
เพื่อนมา 2,500 บาท
ตอนนั้นปลูกเนี่ยกี่ต้นคะพี่หมี
ณตอนนั้น ต้นเดียวค่ะ
1ต้น
ค่ะ
ปัจจุบันมีกี่ต้นคะ
ก็ยังเป็นแม่พันธุ์อยู่หนึ่งต้นนะคะแล้วก็เราขยายพันธุ์ขายด้วย
อือหือ
เดี๋ยวอะไรจูงใจทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องลงทุน
อ๋อ
2,500 บาทเพราะเราบอกว่าเราไม่ชอบทานเปรี้ยว
กับต้นมะขาม1 ต้น
<laughs> จริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าลงทุนค่ะตอนนั้นเห็นว่าเป็น
ครับ
แปลกดี
ต้นไม้แปลก
เออ
ของแปลก
อันนี้ อันดับแรก
ครับ
อือหือ
อันดับที่สองก็คือเพื่อนเจ้าของพันธุ์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นหมอนรองทับกระดูก
โอ
เขาเดินไม่ได้
้ ครับ
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าเขามีความฝันว่าให้ นำมะขามเนี่ยค่ะมาต้มทาน เขาก็ต้มทานเอามะขามเนี่ยนะคะต้มมะขามแดงต้มทานเดือนกว่าๆเพื่อนเดินได้
ครับ หุย
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ว่า
Amazing
ใช่ค่ะ
ความฝันนะคุณผู้ชมค่ะความฝันนะ
ค่ะมาจากความฝันของเพื่อน
ใช่
คือเพื่อนนะฝันคุณคิดดูดิ
แต่หาย
ค่ะ
ต้มทานแล้วหาย
แล้ว นี่มะขามต้องแอบไปเข้าฝันแน่ๆเลย
แน่เลยว่า
<laughs>
โอ้
กินฉันเถอะคนจะได้รู้จัก
ครับ
ค่ะ
ฉันอะไรแบบนี้นะคะแล้ว
ก็
อืม
ก็
เลยนำมาปลูก
ครับผม
ค่ะ
ปลูกประมาณกี่ปีถึงออกผลผลิตคะ
ประมาณ3 ปีครึ่งค่ะ
3 ปีครึ่งพี่หมีเป็นคนปลูกหรือพี่บุญนำเป็นคนปลูก
ผมเป็นคนปลูกคนดูแล
พี่บุญนำเป็นคนปลูกคนดูแลเล่าให้ฟังหน่อยตอนปลูกเนี่ยภรรยา
ครับผม
อืม
ซื้อมะขามมา 2,500 บาท
ไม่บอก
ไม่บอกเราด้วย
ตกใจมาบอกทีหลัง
เห็นไหมสะดุ้งเลยพอ
เดี๋ยวมันต้นประมาณไหนพี่บุญนำมันต้นในเมตร20เนี่ยมันต้องเป็นต้นเล็กๆแน่นอน
สะดุ้ง ใช่ครับช่อเล็กๆ
ต้นเล็กค่ะ
เนี่ยแล้วเห็นบอกว่า8 ปีอ่ะคือ
แล้วเราก็ดูแลแบบธรรมชาติ
ตอนนี้
ต้นมะขามมัน
อ๋อ
ไม่ใช้สาร
ใหญ่มากนะ
อ่า
เคมีอะไรเลยน้ำก็คือเป็นน้ำบ่อหน้าบ้าน
อ๋อ
คอยรดเขาอะไรเขาเนี่ย ถ้าหน้าแล้งเราก็จะให้น้ำสมบูรณ์หน่อยเขาก็จะออก
ค่ะ อะฮะ
ตอนช่วงเนี้ยฝักที่ใหญ่
ค่ะ
คือเพราะมันแก่แล้ว
อ๋
โอ้
เพราะตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนใบเขาจะออกฝักใหม่
อ ค่ะแล้วตอนแรกๆที่ปลูกอะ3ปีแรกที่ได้ทานพอลองแกะดูแล้ว
ก็คือไม่รู้หรอกครับเป็นมันก็เหมือนมะขามธรรมดา
อะฮะ
เพราะเขามาออกฝักออกอะไร
ค่ะ
คนนี้เขาก็เลยเขาบอกว่าเป็นมะขามแดงผมก็ยังไม่เชื่อ
อะฮะ
ก็แล้วเขาก็ พอเขาออกฝักมันก็ลองมาหักดูอะไรอ้าวมันก็แดงจริงๆ
โอ
แล้วจากนั้น้เราก็ดูแลเขาอย่างดีเลยครับ
ไม่ได้แอบสีเอา
เหมือน ไม่แอบ
ไม่เลยค่ะ
สีมาแต้มใช่ไหม
เลย ไม่มีสีไม่มีอะไรมา
เป็นธรรมชาติ
ไม่มีค่ะ
แต้มเลยเป็น
ของเขาจริง
ค่ะ
ธรรมชาติของเขาเลยผมก็ในชีวิตก็ไม่เคยเห็นแล้วแต่เขาบอกเป็นมะขามแดงเขาให้ลองปลูกทิ้งไว้
ๆมะขามแดง อา อีต้น2,500ที่แม่ซื้อมาพ่อต้นนั้นแหละ
ใช่นะครับ
เดี๋ยวมันว้าวมากนะปกติเนี่ยต
แต่ต้น้เขาอะ
นมะขามเนี่ยต้องประมาณต้นใหญ่ขนาดไหนฮะถึงจะเอาผลผลิต
มันจะต้นใหญ่ใช่ไหมแต่นี่เขาจะออกเป็นแบบขอโทษนะครับเหมือนต้นบอนเลยเขาจะแต่ง
ครับ
ไม่ได้เป็นลำต้นค่ะ
ออกเป็น ไม่เป็นลำต้นเป็น
เป็นพุ่ม
ใช่ค่ะ
พุ่ม
ๆอ๋อแปลก
แตกเป็นแขนงออกมาอย่างนี้
เออ
เป็น
เป็น
แปลก
แขนงออก
พุ่มๆครับ
แปลกแปลก
มา
แสดงว่าลำต้นกลางของมันมีไหมแต่ไม่ใหญ่ใช่ไหม
ไม่ใหญ่ค่ะ
ไม่ใหญ่แต่ค่อยๆแตก
ค่ะแล้วเขาก็จะแตก
ออกเป็นพุ่มอย่าง
แขนงออก
เป็น
งี้เลย
ข้างๆ
พุ่มเลยครับเป็นพุ่มเป็นต้นแบบโทษ
จะไม่เหมือนมะขามทั่วไปมะขามทั่วไปจะเป็นลำต้นตรง
เป็นลำขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับผม
โอ
เขาปกติ้มะขามเนี่ยมันเขาจะขึ้นเป็นต้นกลมๆแล้วก็จะแตก
ใช่เป็นต้นกลมขึ้นสูงทีเดียวใช่
ครับผมอันนี้เขาจะเป็นเหมือนต้นบอนนะครับถ้าทรงพุ่มหมดเลย
ทรงพุ่มเลย แล้ววิธีการดูแลจะยากไหมคะเขามาเป็นทรงพุ่มอย่างเงี้ย
ไม่ ถามว่ายากไหมก็เราก็พยายามเวลาเขาออกฝักเสร็จแล้วอะไรแล้วเราก็จะค่อยๆตัดกิ่งที่ว่ามันเอ็นเกินไปอะไรเกินไปเงี้ย
ค่ะ อื ม
เราก็ประคองเขา ให้น้ำก็คือเราจะพยายามให้ทั่วแต่ไม่ให้ชุ่มเกินถ้าชุ่มเกินเวลาเขาออกฝักมันอาจจะแบะออก
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเขารับน้ำหนักไม่ไหวนั่นเองอืม
ใช่ครับ ครับผมแต่
อ่ะพี่ ครับ
ค่ะ
เชิญฮะเชิญคุณพ่อต่อเลยฮะ
เวลาส่วนมากเพราะฝักมันได้กำหนดที่เราจะต้องเก็บ เราก็เก็บเลย
อ
เราจะไม่ให้เขา
อ๋อ
ื
นั่น
มตอนนี้คุณภูผาอยากรู้แล้วนะคะ
ไม่ใช่อยากรู้ว่าเนี่ยด้านหน้าของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างมีแปรรูปด้วยมีของเยอะแยะเลยเดี๋ยวเชิญพี่หมีฮะเล่าให้ฟังนิด
ให้พี่หมีเล่าตั้งแต่นี้
ค่ะ
นึง
ด้วยครั้งแรกเลยตัวแรกสินค้าของกลุ่มเรานะคะจะเป็นบรรจุขวดแก้ว
ค่ะ
ครับ
ขวดพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือ
อ่า
เป็นขวดเพชรเป็นน้ำมะขามแดงค่ะ
อะไรคะพี่หมีคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ครับ
อันนี้
คุณผู้ชม
ของเรานะคะผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัว จะไม่มีสารกันบูดไม่มีการแต่งสีไม่มีการใส่สารอะไรเพื่อปรุงรสเสริม
อืม
ธรรมชาติจริงๆ
ค่ะยกเว้นน้ำตาลทรายแดง
ก็ดีต่อสุขภาพ
เพื่อดีต่อสุขภาพ
อันนี้น้ำมะขามอันนี้ดียังไงพี่สรรพคุณเป็นยังไงบ้าง
เราได้นำน้ำมะขามที่ทำแล้ว1ประเภท
ครับ
ครั้งอันที่2ก็คือนำฝักสด
อือหือ
1 ประเภท
ค่ะ
ครับ
นะคะไปส่งวิเคราะห์ พอวิเคราะห์ออกมาเราถึงรู้ว่าทำไมเพื่อนเราถึง หายเป็นหมอนรองทับกระดูก
อือหือ
สรรพคุณยังไงคะ
มีแคลเซียมสูงมากค่ะ
โอ้โหงั้นน้องอ้อมขออนุญาตเปิดชิมคุณผู้ชมขออนุญาตรีวิว
เชิญเลยคุณอ้อม
พี่หมีเล่าถึงสรรพคุณไปเลยค่ะเดี๋ยวน้องอ้อมจะชิมคุณผู้
ค่ะ ทีนี้
วิตามินซี
ชมนี่นะ
ว่ามีวิตามินซีสูง
สูง อืม
มีสารต้านมะเร็งสูง
ครับ
แอนโทไซยานินสูงมาก
อ๋อ
แล้วก็มีความเป็นกรดที่จะลดไขมันในเส้นเลือดโดย
อื้อหือ
ครับ
เฉพาะไขมันที่อยู่ในเส้นเลือด
ชื่นใจ
ถ้าเหนื่อยๆ
สมองแล้วก็เส้นเลือด
ชื่นใจชื่นใจ
เพลียๆแล้ว
หัวใจ จะ
อืม
ผมทำสวนทำ
ลดได้ดีมากค่ะ
ครับ
อะไรก็
ค่ะ
อืม
จะแอบ
เราก็เลยแปรรูปออกมา
รับทานด้วย
ใช
เรื่อย่ๆ
คือผมรับรอง
ได้
100% ไม่มีสีไม่มี
ของคูปองวิทย์
ครับ
สารกัน
อืม
ก็เป็นตัวนี้
นั่นเลย เพราะที่บ้าน
นี่
ชื่นใจ
บรรจุขวด
เป็นตัวนี้
มากจริง
ทำแบบ
แก้ว
เลย
ๆ
ตัวนี้โดย
ธรรมชาติห้องปลอด
อืม
กระบวนพาสเจอไร
เชื้อเรามีห้องปลอดเชื้อ
อ
ส์
อะไรครับ
ครับ
ค่ะ
ืม
ทำตามกระบวนการที่อาจารย์ราชภัฏพิบูล
เก็บในอุณหภูมิปกติ 12 เดือน
อื
สงครามเขาแนะนำ
อ
ม
ส่วนตัวนี้
ให้
ืม
เก็บในตู้เย็นที่มีความเย็น-8 องศาได้
ค่ะ
ครับ
4 เดือนค่ะ
อืม นี่ตัวนี้เลย
อืม ดิฉันชิมแล้วคุณผู้ชมคือรสชาติชื่นใจมากนะคะมีอมเปรี้ยวนิดๆหวานนิดๆคือถูกใจคนรักสุขภาพแน่นอนเพราะว่ารสชาติไม่จัดคุณผู้ชมทานแล้วเย็นชื่นใจหายเหนื่อยเมื่อสักครู่พี่บุญช่วยแอบบอกว่าผมทำงานเหนื่อยๆตัวนี้เป็นเคล็ดลับเลยในการทำงานของผมนั่นคือจิบแล้วมันชื่นใจคุณผู้ชมอร่อยมากแล้วจะมี
ครับ อ๋อ
signature ของความเป็นมะขามคือจะมีความฝาดของมะขามนิดๆแต่เป็นฝาดที่อร่อยไม่ใช่ฝาดแบบไม่อร่อยนะคุณผู้ชมฝาดกำลังดีให้รู้ว่าเรากำลังทานสมุนไพรไทยอยู่
ค่ะ
อร่อยมากตัวนี้ขอชมพี่ว่าแบบอร่อยจริงๆ
คือเป็นน้ำตัวนี้เลยใช่ไหมครับนี่เลย
ใช่ค่ะ
เขาจะมีกระบวนการต้มของเขา
ขวดแก้วไปถึงตรงนั้น
อ
เลยครับถ้าต้มมานานเกินอะไรเกินมัน
ืม
ไม่ได้
รสชาติจะไม่ได้
มีกระบวนการ
อ
ต้องมีเวลาพอดีพอดี
ื ม ค่ะอ่ะต่อไปอะไรต่อคะพี่หมี
อ่ะตรงนี้ด้านหน้าเลย
อันนี้จะเป็นตัวใหม่น้องใหม่สุดของเราก็เป็น
อ่า น้องใหม่น้องใหม่
ยำมะขามแดง
ครับ
ค่ะ
ก็คือจากตัวนี้ค่ะ
ผม
อันนี้เป็นแยม
ใช่ค่ะแล้วมาใส่กับขนมปัง
นี่
อ่
นะคะ
ครับ
า
ก็ง่ายต่อการรับทาน
อ่า
ทีนี้แยมของเราก็มี2ตัวก็คือสำหรับ รูปแบบเก่าก็คือบรรจุขวด
ครับ
กับรูปแบบใหม่ที่ง่ายสำหรับคนค่ะบีบได้
ทานง่ายบีบเลย
เลย
เลย
อันนี้เหมือนพวกแบบว่าซอสมะเขือเทศอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ตอน
ค่ะ
นี่
แรกดูนึกว่าซอสมะเขือเทศแต่ไม่ใช่คุณ
ครับ
ค่ะเราก็จะมี2อย่างนะคะ
ผู้ชม เป็นซอสมะขามใช้ทำกับข้าวใช้ทำไข่ลูกเขยก็ได้นะคุณผู้ชมผัดเปรี้ยวหวานอะไรแบบนี้
<laughs> อ๋อดีนะดี
ค่ะ
แกงส้ม
นะ
ใช่ค่ะ
ง่ายๆเลย
ส่วนตัวนี้สีสันน่าทานสำหรับเด็กน้อย
ครับ
ลูกกวาดแคนดี้
เป็นกรัมมี่ค่ะ
โอ้ยตอนแรกผมคิดว่าเหมือนเป็นสบู่
อ๋อเป็นกัมมี่
เป็นกรัมมี่ค่ะเรา
นะตอนแรกเนี่ย
เคี้ยวแล้วจะนุ่มๆคุณผู้ชม
ก็ ค่ะเราก็จะซีนเป็นชิ้นไข่ชิ้นมัน
ครับ
คุณภูผาชิมสิ
ออกมา <laughs> นะคะ
อุ้ยจริงเหรอ
ชิม หน่อยสิชิมหน่อย
นี่ผมต้องแอบทานเพราะผมไม่ได้โกนหนวดมา
อ่ะ ใช่ใช่พี่หมี
แอบทานก่อน
พี่บุญนำคะ
ครับ
อันไหนที่ขายดีที่สุดสินค้าของเราที่เป็นตัวชูโรง
คือสองตัวชูโรงจะเป็นขวด
นี่
นี้ครับเนี่ยครับ
เป็นน้ำมะขามตัว
ใช่ครับ
ค่ะ
นี้เลย
ตัวนี้
1ขวดราคาเท่าไหร่คะพี่บุญนำ
25ค่ะ
25 บาท
โอ้ราคาดี
ครับผม
คุณภูผาเป็นอะไรเป็นยังไงคะเล่าให้
อืม
จะมีกลิ่นในนั่นหน่อยๆ
ฟังหน่อย เขาจะมีความหนึบๆใช่ไหม
เหมือนผมได้ย้อนวัยเด็ก
ค่ะ
นะ
มันเป็นเยลลี่
นุ่ม
เป็นแกรมมี่
แกรมมี่
ที่แบบดูหนุบหนุบนุ่มๆคือ
ๆรสชาติเป็นยังไง
หวานหวานอมเปรี้ยว
หวานเปรี้ยวนิดๆแต่เปรี้ยวนิดๆดีแน่ๆ
คล้ายๆอันนี้แน่ๆเลยแต่ทำในรสชาติแบบนี้
คุณต้องได้กินหลังรายการจบแน่นอน
อ้าวจัดไปค่ะอ่ะ
แล้วก็อะไรต่อนะฮะเมื่อกี้คุณพ่อบอก
พี่บุญนำเล่าต่อเลย
อันนี้ก็เป็นสบู่
อืม
มะขามคือ เริ่มจะแก่เต็มที่
ครับ
เรามีกระบวนการของ ทำเองอะไรเองเนี่ยครับก็เอามาผลิตทำเป็นสบู่มะขามคือเหมือนมันแก่ไปแล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรก็
ค่ะ แปรรูป
แปรรูปมาเป็นไอ้สบู่อันนี้ส่วนอันนี้คือแบบเป็นเหมือนมะขามเปียกเราเลย
ค่ะ สครับ
อ่า
แต่สีเขาจะได้นานนานหน่อยเป็นเหมือนพวกกำไอ้
สครับเขาก็
สครับเวลาขัด
เป็นสครับผิว
ใช่ครับ
ขัดผิวเพราะเขามีแบบว่าวิตามินซีสูง
ใช่
ใช่ครับ
มี BHA AHA ธรรมชาติคุณผู้ชมจะทำให้ผลัดเซลล์ผิวผิวของเราก็จะกระจ่างขึ้น
อันเนี้ย ครับผม นั่นแหละใช่
อันนี้ก็ขายดีใช่ไหมคะ
อันเนี้ยขายได้ครับขายดี
อืมเท่าไหร่คะอย่างนี้แพงไหมคะ
3 ก้อน 100ค่ะ
3 ก้อน 100โอ้
อ่า
ราคามวลชนค่ะ
ย จริงราคาเข้าถึงง่ายแล้วคือ
ถูกมาก
พ่อบ้านก็จะอยู่บ้านส่วนมากแม่บ้านเขาจะเป็นคนขายกับน้องสาว
ทำทุกชิ้นใส่ใจ อ
ครับ
เขาจะไปขายกัน
ื ม
อย่างนี้พี่หมีผลผลิตของเราเนี่ยเห็นว่าเรามีอยู่ต้นหนึ่งที่เป็นต้นดกๆเลยมันมีผลผลิตตลอดปีไหมที่เอามาให้แปรรูปแบบเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
จะมีพักช่วงค่ะ
พักช่วง
อย่างช่วงนี้เขาจะพัก
ตอนนี้ครับพักช่วงละ
ค่ะ
ค่ะ
เขา
อืม
ต้องให้คนนี้เป็นคนพูดเรื่องพักช่วง
เปลี่ยน ตอน
อ่ะพี่เล่าให้
<laughs> เขาเป็นคน
นี้เขา
ฟังหน่อย
ดูแล
เหมือนว่าฝักเนี่ยมันจะแก่
ครับ
ค่ะ
เต็มที่เขาก็จะหยุดแล้วเขาก็จะเปลี่ยนใบตอนนี้กำลังแตกใบอ่อนจะออก
ครับ อืม
ช่อใหม่แล้วครับ
ครับอ๋อ
เขาออกช่วงเดือนไหนคะพี่บุญนำ
ช่วงมันอยู่ที่ว่าเราให้ดูแลน้ำอะไรพวกนี้ถ้าร้อนจะจัดเขาก็จะเปลี่ยนใบแล้วถ้าเราสมมุติว่าเราให้น้ำชุ่มอยู่ตลอดเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาเอง
ค่ะ แสดงว่าเขาออกปีละครั้งหรือ
ทั้งปี
ออกทั้ง
ทั้งปี
ออกทั้งปีปีหนึ่งเขาออกกี่ครั้งนี้
บางที คือเหมือน
ดกมาก
ดีกว่า
ก็ประมาณครั้งหนึ่งบางทีมันไม่ถึงอยู่ที่เราการดูแลให้น้ำเนี่ยครับถ้าเราให้น้ำ
อืม
อ๋อ
เขาสมมุติว่าเขาหมดรุ่นแล้วเราให้น้ำเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใบเลยเราก็ให้น้ำเขาจะแตกใบอ่อนเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มออกดอก
อ๋อ
มันอยู่ที่เราดูแลครับ
ค่ะแล้วตอนนี้ขยายพันธุ์ได้กี่ต้นแล้วคะพี่บุญนำ
ก็ตอนนี้ที่ต้นเล็กๆอยู่ได้หลายต้นประมาณ10 กว่าต้นแล้วครับแต่เราก็จะเวลาเม็ดเขาเนี่ยเราก็จะไปเพาะให้น้อง
อืม
ช่วยกันดูแล
ค่ะ
ขายพันธุ์ต่อ
ครับ
อืม
พี่บุญนำอย่างนี้มีขายไหมกล้าพันธุ์ขายยังไงอะไรยังไงฮะ
ค่ะ
มันมีขนาดอยู่ครับ
ขนาดอะขนาดเท่าไหร่บ้างที่
ถ้า
ราคายังไงคะ
มีราคา
ราคาก็ขั้นต่ำก็250 350 450แล้วแต่ความสูง
ครับ อ๋อความ
ความ
ความต่ำ
สูง
สูง
ใช่ครับความสูง
อ๋ออย่างนี้ถ้า
ถ้าสูงมากก็เป็น 2,500เหมือนเดิม
เออ ถ้าเราแบบอยากได้แบบพร้อมที่เอาไปตั้งที่บ้านปลูกที่บ้านแล้วแบบมีผลผลิตเลยเนี่ย
ใช่ ถ้าอย่างนั้นสงสัยมัน
450ก็ประมาณนั้น
ประมาณนี้ยัง
จะยังไม่มีผลผลิตเลยหรอกครับ
ค่ะ
ครับแต่ต้องใช้เวลาประมาณกี่ปีสมมุติเราซื้อ450ไป
มันก็ต้องไปปลูก 450ก็ประมาณ3 ปี
ก็น่าจะ
3ป
พูดง่ายี
เหมือนมะม่วงอ่ะ
จะออกผล
ใช่ครับ
มันก็
อืม
แล้วอยู่ที่เรา
ต้องรอนิดนึงนะ
รอ
ดูแลดิน
ครับ
ใส่ปุ๋ยเราใส่ปุ๋ยธรรมชาติเลยครับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรที่เรา
นี่ ก็คือต้องซื้อพี่บุญนำไปด้วย
ใช่ ดิฉันแนะนำ
ไปอยู่ที่บ้านไปดูแลให้ด้วย
ไม่ต้องซื้อไปปลูกให้เสียเวลาไม่ต้องรอซื้อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ไปที่สวนแล้วมีผลิตภัณฑ์
ไปที่
เออ
ให้ชิมเลยแล้วมีขายเป็นกิโลไหมคะถ้าจะสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้มะขามใช่ฝัก
อยากได้ฝัก
ก็มีให้นะคะ แต่ก็
ต้องกำแบบไงอะ
ต้องช่วงที่ฝักเรา
ช่วงเขาสมบูรณ์
ฝักเยอะ
ออกเยอะ
เยอะๆ
ๆโลนึงกี่บาทพี่
เราขายที่250 บาทค่ะ
โอ้แพงอยู่นะ
นี่ยังพอมีเวลาเหลือเดี๋ยวถามถึงราคาสักนิดนึงละกันตรง
ค่ะ
ได้ค่ะ
นี้คือเท่าไหร่
ตรงนี้
ขายขวดละเท่าไหร่ครับ
45 บาทค่ะ
45 บาทที่เป็นขวดแก้วขวดพลาสติก
45
25 บาทค่ะ
25 บาทแครกเกอร์ขายไงครับ
25
แครกเกอร์นี่เราขายราคาน่ารักค่ะ ชิ้นละ5 บาท
อุ้ยน่ารัก
ชิ้นละ5 บาทแล้วมีแยมนี่
พี่จะได้กำไรไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
แยมเป็นขวดแบบนั้น
แล้ว
แย่
กัมมี่นี่ล่ะคะ
อะกัมมี่ก่อน
กรัมมี่นี่เราขายอยู่ที่3กล่องร้อยค่ะ
3 กล่อง 100เด็กๆชอบแน่นอนคุณผู้ชมเพิ่ม
ค่ะ
แย
วิตามินซีให้กับ
ม
แยมเราขาย55
คุณลูก
บาท ส่วนตัวนี้เราขายอยู่ที่65 บาทค่ะ
โอ้โหถูกมากแล้วสบู่ล่ะครับ
อ๋อ
สบู่ขาย3ก้อนร้อยค่ะ
3ก้อนร้อยเท่านั้นเอง
แล้วของมีขายทั้งปีไหมคะ
มีค่ะ มีตลอด
แล้วถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยอยากไปที่สวนสวนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงช่องทางในการติดต่อมีเพจไหมมีเบอร์โทรไหมมีไลน์ไหมเชิญได้เลย
อ่ะฝากได้เลย
มีค่ะ
ค่ะ
เชิญครับ
ในเพจของมะขามแดงตะพานหินสวนบุญนำนะคะ แล้วก็ ใน เส้นทางของการไปก็คือของตะพานหินเลย
ค่ะ
ถ้ากดใน Google นะคะ มะขามแดงตะพานหินมันจะขึ้นดิ้งขึ้นมาเลยสวนบุญนำไปตามเส้นทาง
ขึ้นเลย
อ๋อ
นั้นได้เลยค่ะ
นี่เราขึ้นเบอร์โทรให้คุณผู้ชมด้านล่าง
ค่ะ
เบอร์โทรนะ
นี้แล้วนะครับเบอร์โทร 094นะครับ7104559 เบอร์นี้เลยเป็นเบอร์ของใคร
ค่ะ 09 ค่ะ เป็นเบอร์ของ <laughs> พี่หมี
พี่หมี
พี่หมีเอง
ค่ะ
เดี๋ยวพี่หมีรับสายเอง
ที่จริงคู่นี้เนี่ยเขาเป็นแบบว่าสองสามีภรรยาที่น่ารักมากๆช่วยกันดูแลสวน
ใช่แล้ว พี่บุญนำเชิญชวนหน่อยพี่หมีเขาบอกช่องทางแล้วพี่บุญนำเชิญ
เชิญครับ
ก็
ชวนคุณผู้ชมหน่อย
ถ้าใครสนใจพวกรักสุขภาพอะไรเงี้ยครับก็ขอแนะนำเลยครับว่ามีประโยชน์ แต่เด็กๆอาจจะยังไม่รู้จักอะไรเงี้ยผู้สูงอายุก็จะรู้พวกคนที่รักสุขภาพอะไรดูแลนี่ครับลองกดไปดูในที่เขานั่นน่ะพูดจริงๆแล้วผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งจะดูแลแต่สวน
ครับ
คอยดูแลผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีครับ
ยังไงก็ไปเที่ยวที่สวนกันได้ไปขอรับ
น่ารักน่ารัก
ใช่ครับ
ความรู้ได้นะ
ค่ะ
ครับผม
คะเพราะว่าไปที่สวนคุณผู้ชมจะได้เห็น
ของเราเน้นที่สุดก็คือเราไม่ใช้สารเคมีในสวนค่ะ
ดิฉันชอบตรงนี้
ครับ
ไม่มีครับไม่มีรับรอง
ไม่ใช้เลยค่ะไม่ใช้เลย
เน้นย้ำนะครับเป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปเหล่านี้คุณผู้ชมที่สนใจ
น้ำลดอะไรเราก็จะใช้น้ำบ่อหน้าบ้าน
ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนี่เลย 0947104559 นะครับฝากไว้ด้วยละกันวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน
ตะพานหินค่ะ
ค่
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
มากๆเลย
ทั้งสอง
ะ
ครับ
ท่าน
สวัสดี
ครับ
ค่
ค่
ที่มาร่วมพูด
สวัสดีครับ
ะ
คุยในรายการของเราในช่วงสรรหามาเล่านะครับของดีของเด็ดที่ไหนเดี๋ยวเราจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอน
ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะคะดิฉันพร้อมคุณภูผาแล้วก็ผู้ร่วมรายการต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเพราะว่าจะไปลองทานมะขามแดงของตะพานหินจังหวัดพิจิตรกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ครับ
ะ
ข่าวก็ตามกันยาวๆสรรหามาเล่า